กดปิดไปเลย ได้เพิ่งเพิ่งนะ
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Terraria กับเพื่อนผมนะฮะ
โอเค
ก็คือคุณอาร์มนะฮะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม
นะ สวัสดี
Terraria กันนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
part ที่ห้าสิบแล้วนะฮะ
ใช่ครับ เขียนชื่อพาร์ทที่ห้าสิบเลย โอเค เอ้ยวันนี้ไม่มีอะไรทำนะ เฮ้ยวันนี้ไปฆ่าบอสหนอนกันไหมล่ะ
เฮ้ย ใครมีธนูบ้างวะ <laughs> มีมีลูกธนูไหม
ไม่มี
เอาชิบหายละ
เทราเวทละจ้า
ไปบ้านเรากันดีกว่า
อันนี้เราไม่ได้โกงนะฮะ ถ้าเกิดมีคนชอบบอกว่าเรา
แล้วเราก็เขียนชื่อตามตามกันด้วยว่าโคตรกวนตีนเลยนะฮะ
ชอบบอกว่าเราโกงนะฮะอันนี้บ้านเรานะสร้างแม่งสร้างพัด ไม่ได้สร้างอะไรนะฮะก็ไม่ได้สวยงามอะไรมากนะฮะ
เดี๋ยวเรากูขึ้นมาตรงนี้ทำไมอ่ะมึง save save ยัง save ยัง
เออ save ก่อนก็ได้นะฮะ แล้วที่ save มันอยู่จังไซละฮะ
นั่นน่ะ แต่กูไม่
โอเค
save ตรงนั้นนะ
มึง save ตรงไหน
save อีกอีกอันหนึ่ง
กู save แล้วอะช่างมันเถอะ
ไอ้นี่แบบ
อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ
ไอ้นี่มันเซิร์ฟกูนะเฮ้ยไม่ใช่เซิร์ฟมึงกูรู้ดี
อาจจะเสียงรบกวนหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ
ก็มีคนคุยกันอยู่
ใช่ครับแหลก
เอา
แหลกแหลกเนาะใช่ไหม
ใช่ lag อยู่ lag อยู่โอ้ shit นะฮะ lag เลย
แหลกอยู่นะครับอาจจะ ก็ต้องเข้าใจหน่อยนะฮะ อุ้ยบ้านนี้เนี่ยสร้างกันเยอะเหลือเกิน
ไม่ต้องอุ้ยสักขนาดนั้นก็ได้
อือหือแมปนี้มันช่างกว้างจริงๆเลย เออชึบ
ทำไมเราไม่
พวกเราไม่มีปีกใช่ไหม
มี
ไม่มี
ลองบินดูสิ อะโถ
มีแต่ยานพาหนะเนี่ย หายากโคตรโคตร ว่าคุณแชมป์ไปไหนล่ะ ขึ้นไปยังไงนะน่า
ไม่บินขึ้นเลยล่ะ
อ๋อ อ๋อลงมาแบบ ปีกไปทางนี้
อืม
จะไปยังไงวะ อ๋อเล่นแบบเองไม่รู้ครับอันนี้กูไม่ได้สร้างฮะ มาเล่นแบบไอ้ห้าแชมป์ฮะ
ไปไหน เออเอออ้าว แป๊บหนึ่ง สรุปโอ้แบตกูใกล้หมดแล้ว
ห่านแล้วไง
ขอ save ก่อนขอ save ก่อนโอเค save เรียบร้อย
Y O U Y O U มึงไม่ไปไม่ได้
ทางนี้ทางนี้บินมา โอ้ shit กูลืมไป
ถ้าเกิดมึงไม่ไปได้ปะ โอเคครับขี่หมูเล่นด้วย
โอ้ชิบหาย
ขี่หมูดีครับพวกแชมป์ฮะ
ไม่ขี่หมูนั่นปลา
ปลา ก็เหมือนหมูนั่นแหละ
อือ มึงจินตนาการได้โคตรโหดเลยอ่ะ
โอเค ไปกันเลย
เราจะไปลุยเออขอดูแผนที่ก่อนนะ
ตกลง คุณแชมป์จะไปไหนเนี่ย
ดูแผนที่แป๊บ อยู่ข้างหลัง
ตอนนี้เงินเรามีเท่าไหร่นะ
ถ้าจะไม่ผิดนะมัน
ประมาณโกโกไม่มีโกเลยนะคะ จนครับจน แต่แม่งรวย โอเคนะ ไปที่ teleport กันดีกว่านะ มันจะพาไปไหนเนี่ย โอ้ มันน่าจะพา อ๋อ มันพาขึ้นชั้นสองฮะ เป็นอย่างนี้นี่เอง วอลบิชีบา คุณแชมป์ฮะ แผนที่เป็นไงบ้างฮะ ดูแผนที่นะฮะ
ก็สวยอยู่
บอสหนอน เราไปฆ่าแล้วบอกโอ้ย เมืองเลยนี่ว่า
นี่เพิ่งรู้เนี่ย
อาจมาสามนาทีแล้วนะฮะ
ของผมของผมก็สามนาที
อาจจะ
ทำไม อ้าว กินข้าวขอตัดต่อแป๊บนะฮะขอไปกิน เออตัดต่อตัดต่อ ตัดต่อแต่กูไม่กดออก ตัดที่ผมตัดต่อมานะฮะผมก็ยังกินข้าวยังไม่เสร็จนะฮะเพราะตอนนี้ผมก็อยู่ในปราสาทของผมเดี๋ยวผมก็จะมาดูชั้นสองที่ผมยังสร้างไม่เสร็จนะฮะก็คือนี้ ยังสร้างไม่เสร็จ
โอเคเรากำลังไปหาคุณแชมป์นะฮะ
เพราะฉะนั้น
โอเคก็มีพยาบาลหิวแล้วนะฮะ ลงมาก่อนนะ
โอ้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 ชิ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  โอ้ fuck
แหลก โคตรเลยนะฮะ
fuck
ถ้าเกิดสู้บอสนี่น่าจะ น่าจะไม่เหลือเลยนะฮะ
มาเลย มาเลย
โอเคแหลกเพราะว่าเราสร้างแบบใหญ่เกินไหมนะ
เออ โอเคมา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 สู้เลยป่ะ
สู้มึงเอาอะไรอะ
มึงจะสู้เลยป่ะล่ะ
บอสละล่ะ
วอตเพนทล่าก็ได้อะ
แล้วเราจะสู้บอสอะไรกันดีล่ะ ไม่มีที่เรียกบอสอะค่ะ นะ นะฮะ ไม่มีที่เรียกบอสนะฮะ เราจะสู้บอสอะไรกันดีล่ะฮะ คือเราไม่ได้คราฟที่เรียกบอสไว้นะฮะ
เออใช่นะ <laughs>
ก็คือแบบว่า ก็คลิปนี้น่าจะประมาณสิบนาทีนะฮะ
ผมห้านาทีเลยเนี่ย
เก้านาทีแล้วกู
ผมห้านาทีแล้วเพราะ
อาจจะมีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะมันติดปากเลยนะ
ตามกูมา
เอ้ยยิง
อือหือแหลกอือหือ
แหลกมากฮะ
มันเหมือนกูได้กินตัวเคี้ย
ถ้าเกิดอัดก็เป็นอย่างนี้นะฮะ ทุกคนน่าจะเจอกับปัญหาแบบนี้
พอตอนไม่ได้อัดนี่แม่งโคตรลื่นแต่พอตอนอัดแม่งโคตร
โคตรแหลก เออเฮ้ยลงไปข้างล่างนี้กันไหมฮะ
เปิดกล่องดิ
อันนี้มันไม่ใช่เซิร์ฟผมนะก็เลยไม่รู้เรื่อง ไม่เลย เปิดกล่องไม่มีอะไรหรอก ไม่ได้ใส่ของมีค่าไว้ใช่ไหม
อืมใช่กูลืมไป
ของมีค่าจะอยู่ในโลกโลกจริงของเรา อันนี้โลกปลอม ใช่ไหม
<laughs> โลกปลอมโลกปลอมอันนี้ก็ทิ้งเอาไว้นะขี้เกียจสร้าง <laughs> เป็น
เอ้า เราสร้างน้ำไว้บนหลังคานี่มันดีเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตัดต่อไปที่โลกโลกจริงนะฮะไปไปโลกจริงเลยตัดต่อ
โอเคนะฮะ จะต่อก่อนนะฮะ
โอเค
โอเคนะครับกลับมา
หลังจากที่ผมไป
หลังจากที่ตัดต่อมาฮะ ก็กลับมาอีกครั้งนะฮะในโลกจริงนะนี่ครับโลกจริงก็จะไม่ค่อยแหลก
แล้วมึงมาทำไมวะเฮ้ยไอ้ห่า
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
กูลืมไป กูลืมไป ใครเปิดคันโยก ใครเปิดคันโยก อย่าเปิดคันโยก
นี่อยากได้นี่มันโจรสลัดชัดเจนเลยนะคะเนี่ย
ใครเปิดคันโยกวะ
โอ้ยโอ้ยจะตายจะตายจะตายแล้ว คลิปนี้ไม่อยากโชว์กากฮะ มาช่วยหน่อยฮะ
ต้องโชว์เทพ อืม
มึงจะตาย
อืมใช่
ไม่ ฮะขอขอยาฮิวหน่อยนะฮะ ยาฮิวมีไหมฮะโอ้โห ไม่มีนะฮะ sniper what the fuck sniper
เฮ้ย กูลืมไป กูลืมไป กูจะตาย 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 กูจะตาย
กูจะตายกูจะตายกูจะตาย sniper sniper ไม่มีกระสุนโคตรดีเลย อู้
โอ้ shit the freak
โอ้โหแหลกมากเลยฮะแต่เราก็จะ cast ได้ครับแค่ตาฮะ เอ บี ซี ไปแล้วฮะ อู้ชนะแล้ว
เหรอ
เย่
เฮ้ย
โอ้โหใครปล่อยมาวะ
กูก็ไม่รู้มันมาเอง
เกือบตายเลย อุ้ย โอ้โห
มึงดูดิ กูมีสมุนเป็น
โอเคนะฮะก็เมื่อกี้นี้เกิดอาการแหลกนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะ เออ คือแบบชุดพวกนี้นะไม่ใส่แล้วใช่ไหมฮะ
เจ้าของ ไหน
ก็เลยมาแปะไว้
เออ ใช่ใช่ใช่
คือมีชุดแล้วนะฮะชุดที่เราใส่ก็คือชุดเกราะเขียวนะฮะ
โอ้ fuck นะ fuck
แล้ว ก็ ไอ้จิ้งจอกนี้ไม่รู้ว่าไปหามาไปหามาจากพวกกล่อง แล้วจะแล้วเราจะไปฝั่งนู้นได้ไงวะเนี่ย
พวกกล่องที่แล้วคราฟมาเองโถย
เราไปหาจากกล่องเฮ้ยลงไปทางนี้กันฮะเราจะไปนรกกัน
ก็เสก็ไอหาไอหอยหอดพวกเซลล์นี้เราก็ทำเองใช่ไหมครับเนี่ย
เออฆ่าบอสฆ่าบงฆ่าบอสกัน
เนี่ยครับใช่ไหมครับ อืม
ที่มันเห็นสามอันเพราะว่าไอ้ห่านี่ฮะ มันบั๊กหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวผมจะ
นี่ครับ ไบโอมไอ้นี่ไงนี่ฮะแชมป์ ไบโอมใหม่อ่ะ ที่บอกอ่ะ
ไหน
ขึ้นไปดิมันมีไบโอมใหม่หนึ่งอัน
ได้อยู่ไหน
อยู่ข้างบนนั่นแหละ เนี่ยไบโอมนี่ไงที่บอกว่าเวลาเนี่ยมันจะมีแร่พวกนี้เนี่ยแร่แร่แร่ใหม่
อ๋อได้ไหม
เราต้องลงมาในเหมืองเพื่อเนี่ยเนี่ยแร่พวกนี้แหละ ที่ทุบแล้วมันจะมีอ่ะลองขุดมาดิ มันจะเอาไปเผา
แล้วพวกนี้ก็เป็นพวกสายเวทนะ ก็คือผมผมเล่นสายเวทเนี่ยก็ไม่ได้เน้นอะไรมาก
แต่แต่ผมเล่นสายดาบนะฮะ
ผมก็เลยเก็บเอาไว้
นี่ไงฮะแร่ใหม่ที่ แร่แร่แร่อุ๊ยอุ๊ย
และและนี่ก็คือที
ใครตัด่ทางวะนี่
นี่ก็คือ
เคยไปได้อยู่ฮะ
แมปอันนี้นะที่ผมหามาเอง
โอเคเดี๋ยวจะขึ้นจากนรกแป๊บหนึ่ง แล้วค่าบอสไปแล้วในนี้
นี่ก็คือปีกนะใช่ไหมอ่ะมันนี่คือปีก ปีก
ใช่ปีกปีกที่หาได้ มีคนให้มาบางอันนะฮะ
ก็คือคุณ
ของบางอย่างก็มีคนให้นะฮะคือคุณไอนะฮะ
ก็คือ
มันเขาเล่นเทพกับพวกเราใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่คุณไอนั้นมีคนเทพเล่นด้วยก็เลยเก่งกว่าเรา ซึ่งแต่ตอนนี้
เดี๋ยวเราจะเอา
เขาลบเทเลเลียทิ้งไปแล้วนะฮะ
สัตว์ เรา
น่าจะ น่าจะ น่าจะกล่องที่คุณเปิดอยู่ไหนฮะ โอ้ แหลกห้า แหลกมากเลยฮะ ป้องกันเท่าไหร่ฮะ ชุดเกราะเขียวดูสิ
โอเคลืมไปว่า
ป้องกันหกสิบสี่นะฮะ เอาเกราะใหม่มาใส่กันไหมล่ะ เกราะเต่าดีไหมล่ะ
โอ้โหจะดีล่ะก็เตาอ่ะ
เกราะด้วงดีกว่าวะ เกราะด้วงไม่มันมันมันป้องกันโหดอยู่นะ ก็
นี่คือที่เรียกสัตว์นะก็ งง
เกราะด้วงก็ป้องกันโหดมาก
งง งงคนงงคนงง
มันบักช่องใช่ไหม ที่มันเห็นสามพันเนี่ย ที่แท้เรามีอย่างละล่างละเท่าไหร่
อย่างนั้น
อย่างละ
อืมน้อยอยู่นะน้อย
อย่างละ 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 อย่างละสิบอ่ะ เออ ใช่ อันหนึ่งสิบอัน ถ้าเกิดใส่เกราะด้วงป้องกันเท่าไหร่ ด้วน ป้องกันแปดสิบเอ็ดเลยเหรอ โหดอยู่นะ โหดมากเลยแหละ
มึงมึงรู้เหรอ
ป้องกันแปดสิบเอ็ดอะ
ฮะมึงมึงมึงมีเพื่อนเป็นอะไรกูมีเพื่อนเป็นปลา
เรามีเพื่อนเป็น อันนี้ อันนี้ฮะ
หรือจะ
มีเพื่อนเป็นแบบวูฟ
ไปวูบอ่ะ หรือจะให้กูมีเพื่อนเป็นไอเนี่ยเห็ด
ไอของพวกนี้แม่งไร้ค่ามากเลย
นี่อามกูมีเพื่อนเป็นเห็ด
เห็ด
เห็นไหม
เออ เห็นแล้ว เอ็น พี ซี เห็ดนะฮะ เฮ้ย นี่คือกล่องใช่ไหม เปิดได้ปะ เปิดได้ไหม
แล้วกูก็มีแล้วก็มีที่ขี่
โอเค เปิดได้
ไอเนี้ยไอเนี้ยไอพวกเนี้ยเป็นเป็นสัตว์เป็นสัตว์ของเราหมดเลยนั่นน่ะ
เหรอ
อืมใช่
อ๋อ นี่คือสัตว์ของเรา
อ่ะมึงดูกูมีที่ขี่เป็นเป็นสลันสไลด์
สลัน สไลด์ แล้วมึงไม่เอามาให้กูบ้างเลย
เห็นปะ
อันนี้แล้วกัน อันนี้น่าจะเป็นเพนเทล่าเนอะ ใช่ไหมอะ เรียกมาให้หมดทุกตัวเลยไหม
โอ้โห มากเกิน
โอเค พวกนี้ละได้จะได้น่าจะเกะการฆ่าบอสนะ ไอ้พวกนี้ไม่ก็หาเอานะฮะ โอเค มีเป็น มีเป็นหัวฟักทองเนี่ย
เดี๋ยว
มาเป็นหัวฟักทองเลยแบตก็จะหมดแล้วนะฮะ ก็จบคลิปแล้วนะฮะ อัดมายี่สิบกว่านาทีอะไอ้พวกแรกพวกนี้นะฮะ ก็หาเอาดิ หาเอาได้ง่ายๆเลยนะฮะ
ใช่ครับแล้วผมก็เด้งออกนะฮะอือหือเป็นอะไรที่เหี้ยมาก
แร่นี้นะฮะ หลุดออกนี่เกิดอะไรขึ้นฮะ โอเคนะฮะ ก็
คลิปนี้นะ
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม กดเลิกอัดตรงไหนวะ
บายบายนะ แล้ว
กดตรงไหนวะ
แบบนี้นะครับที่ผมบอกว่าไม่ได้โกงครับผมจะสารภาพแมป นี้ที่ผม ที่อะไรรู้ไหมครับผมไม่ได้โกงแต่
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ไปนะครับ อย่าลืมกด